ทรี อาร์ Found Podcast by ทรี อาร์ Foundation Thailand เพราะเราเชื่อว่าทุกการกระทำส่งผลต่อโลกเสมอ
แล้ววันนี้ค่ะเราก็จะได้มีโอกาสมาพูดคุยค่ะกับคุณโอณัฐินีเนตรอำไพที่ปรึกษาอาวุโสส่วนองค์กรสัมพันธ์ของบริษัท Unilever ค่ะ
Unilever เราเป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคชั้นนำของโลกนะคะ โดยเรามีสาขากว่าใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศค่ะ Unilever เรามีแบรนด์ทั้งหมดกว่า สี่ร้อย แบรนด์ที่สามารถพบได้ในทุกครัวเรือนเลยนะคะ ว่าจะเป็น Breeze Sunsilk Knorr Dove Sunlight Vaseline Omo Ice Cream Wall Lux หรือว่า Citra นะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของแบรนด์ของเรานะคะ แต่เดิมทีอะค่ะ Unilever เราไม่ได้เป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคแบบนี้ซะทีเดียวนะคะ โดยที่เริ่มต้นในปีคศหนึ่งเก้าสามศูนย์นะคะ บริษัทผลิตสบู่ Lever Brothers ได้ควบรวมกิจการกับผู้ผลิตมาการีน อูนี่นะคะ ก็กลายเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Unilever นะคะ แล้วก็ทั้งสองบริษัทนะคะก็มีความ passionate มากๆ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดีให้กับพนักงานทุกๆคนนะคะ แล้วก็ในสมัยนั้นนะคะ เป็นสมัยที่เกิดโรคระบาดแล้วก็สงคราม เพราะฉะนั้นสบู่เนี่ยก็มีความจำเป็นมากๆสำหรับทุกๆคนทุกๆครัวเรือน Unilever เราก็คือทำให้สบู่เนี่ยสามารถเป็นอะไรที่ทุกคนสามารถซื้อได้มีความ affordability ราคาที่จับต้องได้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของสบู่ซันไลท์ในสมัยนั้นนะคะ เป็นที่นิยมอย่างมาก แล้วก็นับจากปีคศหนึ่งเก้าสามศูนย์นะคะ เราได้มาไกลมาก โดยที่ตอนนั้นเป็นช่วงที่บูมของสบู่ ก็เลยไปสร้างโรงงานที่พอร์ตซันไลท์ค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนเป็นบริษัทชื่อว่า Lever Brother สำหรับประเทศไทยเองเนี่ย เราก็ตั้งกิจการในประเทศไทยมาแล้วกว่า เก้าสิบ ปีนะคะ ซึ่งเราก็ได้นำวิสัยทัศน์ของ global นะคะ มาใช้ที่นี่ด้วยก็คือการทำให้วิถีชีวิตที่ยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาสามัญสำหรับคนไทยทุกๆคน แล้วก็เราเชื่อว่าบริษัทที่มีเป้าหมายเนี่ยจะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนควบคู่กับสังคมที่ยั่งยืนค่ะ ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ Unilever เราก็เริ่มต้นมาตั้งแต่การก่อตั้งบริษัทเลยนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันก็คือสบู่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องใช้ เราต้องการให้เรื่องของสุขอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงจับต้องได้นะคะ แต่ว่าด้วยสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้ Unilever เองเนี่ยเราก็เป็นผู้ผลิตแล้วเราก็ตระหนักได้ว่าเราเนี่ยไม่สามารถอยู่บนโลกที่ป่วยได้ เราไม่สามารถมีธุรกิจที่ยั่งยืนได้บนโลกที่กำลังป่วยอยู่ณขณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มก่อตั้งบริษัทมาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยเราได้นำกลยุทธ์ในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยผนวกผสมผสานเข้าไปในเรื่องของกลยุทธ์องค์กรเลย โดยที่เรามีการกำหนดเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะว่าเราจะมุ่งหน้าในเรื่องของ sustainability เนี่ยยังไง ก็ยกตัวอย่างเช่น คศ สองพันสิบ นะคะ Unilever ได้ประกาศแผนการดำรงชีวิตที่ยั่งยืน เรียกว่า Unilever Sustainable Living Plan หรือว่า ยู เอส แอล พี นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางในการปฏิบัติธุรกิจของเรานะคะ โดยที่เราเนี่ยเชื่อว่าเราจะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อม เติบโตไปคู่กับสังคมไทยและชุมชนของไทยนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบนิเวศเนี่ยมีความยั่งยืน แล้วก็ผลักดันพัฒนาสังคมไทยให้ยั่งยืนมากขึ้น โดยที่เราจะเน้นทั้งหมด สาม ด้านนะคะ ก็คือการพัฒนาสุขภาพและคุณภาพชีวิตของคนกว่า หนึ่งพัน ล้านคนนะคะ ลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนนับล้านนะคะ ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ Unilever เองก็ได้ออกตัว Unilever Compass ซึ่งก็คือกลยุทธ์ในธุรกิจที่ยั่งยืนยิ่งขึ้นกว่าเดิมของเราออกมานะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถส่งมอบประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเดิมขับเคลื่อนการเติบโตที่ยั่งยืนที่มีความรับผิดชอบโดยจะมุ่งเน้นใน สาม ด้านเหมือนเดิมนะคะ ก็คือปรับปรุงสุขภาพของโลกให้ดีขึ้น แต่มีการกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจน ส่งเสริมสุขภาพความมั่นใจและความเป็นอยู่ของผู้คน แล้วก็มีการกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจน เดี๋ยวจะพูดในลำดับต่อไปนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้โลกเนี่ยมีความยุติธรรมมีเรื่องของการยอมรับความแตกต่างทางสังคมให้มากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของ equity diversity and inclusiveness ค่ะ แล้วก็มีการระบุไทม์ไลน์ที่ชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องของการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ทาง Unilever เองเนี่ยก็ได้มีการประกาศ Plastic Commitment ออกมาอย่างชัดเจนนะคะ ที่ว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะเราจะลดการใช้เม็ดพลาสติกใหม่ลงครึ่งหนึ่ง ให้แน่ใจว่าบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถใช้ซ้ำได้ รีไซเคิลได้ หรือย่อยสลายได้ แล้วก็เราจะมีการใช้เม็ดพลาสติกรีไซเคิลในการทำบรรจุภัณฑ์ของเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราจะเก็บรวบรวมพลาสติกและนำมาแปรรูปให้ได้มากกว่าที่เราจำหน่ายออกไป ซึ่งทั้งหมดนี้เราจะทำให้ได้ภายในปีคศ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะว่าตอนที่ Unilever เกิดขึ้นมาได้เนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ขององค์กรที่เน้นในเรื่องของการสร้างความยั่งยืน เพราะฉะนั้นสำหรับ Unilever เนี่ยความยั่งยืนเป็นส่วนหนึ่งเป็นหัวใจเป็นกลยุทธ์ขององค์กร เป็นสิ่งที่บริษัทดำเนินอยู่ทุกวันนี้ และจะอยู่ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นในระดับองค์กรของเราในแบรนด์ของ Unilever แล้วก็ในระดับของพนักงานของ Unilever เพราะฉะนั้น เมื่อเรากำหนดกลยุทธ์ในเรื่องของ sustainability เนี่ยเราชัดเจนมากตั้งแต่ต้นนะคะว่ามันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ขององค์กร ซึ่งใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศเนี่ยมีกลยุทธ์เดียวเป็น One Unilever และ implement ทั่วกันทั้งโลก และแบรนด์เองใน สี่ร้อย กว่าแบรนด์ก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่การก่อกำเนิดของแบรนด์ อันนี้ก็เป็น brand purpose ของ Unilever ที่เรามีการกำหนดเป้าหมายให้กับแบรนด์ที่ชัดเจนมาก แล้วทางแบรนด์เนี่ยก็ออกไปทำ brand purpose แล้วก็ทำสิ่งดีๆคืนกับสังคมให้เป็นลักษณะที่ยั่งยืนค่ะ อย่างที่ได้พูดถึงตัว Plastic Commitment ของ Unilever ให้ฟังไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ คือการที่เราจะลดพลาสติกบริสุทธิ์ลงได้เนี่ย และการที่เราจะใช้คอนเทนต์ที่เป็น พี ซี อาร์ มากขึ้นได้เนี่ย แน่นอนว่าเราจะต้องมีโครงร่างหรือเขาเรียกว่า mantra ในการทำสิ่งเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นในการลดพลาสติกและการใช้ พี ซี อาร์ เพิ่มขึ้นของ Unilever เรามีหลักการ สาม หลักการง่ายๆค่ะ less better no ก็คือเราจะใช้พลาสติกให้น้อยลง หมายความว่าตั้งแต่การออกแบบต้นทางเนี่ย Unilever จะมีการออกแบบเพื่อลดการใช้ Virgin Plastic เราทำอย่างนั้นได้อย่างไร ก็คือเราจะมีการดูว่าเราจะมีการเอา พี ซี อาร์ มาใช้ในขวดเพิ่มขึ้นได้อย่างไร ก็คือ better plastic ว่าเรามีการใช้พลาสติกที่ดีขึ้น มีการสร้าง demand ในเรื่องของพลาสติกรีไซเคิล ยกตัวอย่างเช่นขวดซันไลท์ทุกวันนี้ เมื่อก่อนขวดซันไลท์เป็นขวด เอช ดี พี อี ตอนหลังเราเปลี่ยนให้ขวดซันไลท์เป็น พี อี ที หลังจากนั้นเราเปลี่ยนขวดซันไลท์ให้เป็น อาร์ พี อี ที เราสามารถลดการใช้พลาสติกใหม่ไปได้ถึง ห้าร้อย กว่าตัน แล้วก็ปัจจุบันนี้ซันไลท์ขวดแกลลอน เราก็เปลี่ยนให้เป็น อาร์ เอช ดี พี อี นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการใช้พลาสติกที่ดีขึ้น No plastic คือการไม่ใช้พลาสติกเลย เราทำอย่างไร อันนี้ก็คือเรามีการ launch ตัว refill station ในหลายๆประเทศนะคะ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ที่เราได้มีการ launch ตัว refill station ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ทดลองใช้ ในอนาคต อันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราอาจจะนำมาปรับปรุง แต่ว่าในเรื่องของ no plastic เนี่ย เราก็มีการมองวัสดุอื่นๆมาใช้เพื่อที่จะแทนที่พลาสติกไปเลย เช่นตัว Walls Cup เมื่อก่อนเคยอยู่ในถ้วยพลาสติก เราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นถ้วยกระดาษอย่างนี้เป็นต้นค่ะก็ต้องบอกเลยความท้าทายส่วนหนึ่งของ Unilever ก็คือการถูกผูกมัดด้วยระยะเวลานะคะ ก็ สองพันยี่สิบห้า ก็อีกไม่ไกลแล้วนะคะ สาม ปีเท่านั้น เพราะว่าตัว Unilever เองเนี่ยค่ะ ถ้าเราทำคนเดียวมันก็ไปไม่ได้ไกลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม จะเป็นภาคเอกชน จะเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปสามารถมีส่วนร่วมได้ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่ามันต้องไปด้วยกันทั้งระบบอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความร่วมมือที่เราจะต้องเร่งส่งเสริมในเรื่องของความเข้าใจเรื่องของการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะ เพื่อเปลี่ยนจากคำว่าขยะให้กลายเป็นทรัพยากร แล้วคำว่าขยะก็จะไม่มีอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปนะคะ เป็นทรัพยากรอันมีค่าล้วนๆ ที่สามารถแปรรูปแล้วนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ต้องบอกเลยว่าด้วยการที่ Unilever เนี่ยออกมาประกาศ commitment ยกตัวอย่างเช่นอย่าง plastic commitment เนี่ยเราถูกมัดด้วย timeline เพราะฉะนั้นคือ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันเหลืออีกแค่ไม่นานนี้แล้วนะคะ อีกแค่ สาม ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นหนึ่งในอุปสรรคเนี่ยอันนึงที่เป็น challenge ใหญ่เลยคือเรื่องของการเรียกเก็บและแปรรูปบรรจุภัณฑ์ของเราให้ได้มากกว่าที่เราปล่อยออกไป ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า Unilever เราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าคุณจะเป็นภาครัฐ ไม่ว่าคุณจะเป็น recycler ไม่ว่าคุณจะเป็น junk shop ไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลใดๆก็ตาม คือทุกคนสามารถทำให้ส่วนเนี้ยร่วมกันเกิดแบบมหภาคได้ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยที่เรามองว่าเป็น challenge ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของระบบ infrastructure ทำยังไงถึงจะส่งขยะพลาสติกจากผู้บริโภคที่มีการคัดแยกตั้งแต่ต้นทางเนี่ยไปสู่ recycler เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไม่ถูกเรียกว่าเป็นขยะอีกต่อไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องดูว่า ภาครัฐควรจะต้องมีการลงทุนเพื่อสร้างระบบ infrastructure ระบบ logistics เพื่อขนขยะที่เป็น low value waste ที่มีน้ำหนักเบาและไม่มีใครต้องการเนี่ยกลับคืนเข้าสู่กระบวนการ recycle ได้ยังไง เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่มี value ซะทีเดียว หรือถ้าไป recycle ไม่ได้ ภาครัฐควรจะต้องจัดการอย่างไรกับ ขยะพลาสติกเหล่านี้ไปเป็น waste to energy ไหม หรือมีทางอื่นให้เขาเนี่ยสามารถหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนได้ค่ะ ก็อย่างตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐเองก็มีการออกตัว Plastic Roadmap ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ดีมากๆ เพราะเป็นการกำหนดทิศทาง deadline ว่าจะจัดการกับขยะยังไงตั้งแต่สาม เลเวลด้วยกันนะคะ แล้วก็อันเนี้ยค่ะ ภาครัฐเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ถือเครื่องมือในการออกกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าตอนนี้ในขณะที่เรามีการคุยกันเรื่องของ อี พี อาร์ ตัว Extended Producer Responsibility เนี่ย อี พี อาร์ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากกับประเทศไทย แล้วก็จะสร้างการเปลี่ยนแปลงสำหรับประเทศไทย แต่เราต้องหา อี พี อาร์ ที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนำ อี พี อาร์ จากประเทศอื่นแล้วเอามาสวมในประเทศไทยได้เลยทันที เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันจะเป็นจุด เซนซิทีฟ ที่ภาครัฐอาจจะต้องมาดูว่า อี พี อาร์ ที่เรากำลังออกแบบร่วมกันเนี่ย หนึ่งคือเราต้องการที่จะ achieve อะไร เราควรจะต้องมีการตั้งเป้าว่าเราจะเก็บพลาสติกกลับคืนมาแล้วเอาไปรีไซเคิล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปีอะไร แล้วก็พลาสติกประเภทไหน คุณควรจะ target พลาสติกที่มีมูลค่าต่ำ เพราะว่าพลาสติกพวกนั้นคือตัวปัญหา การที่เราออกแบบตัว อี พี อาร์ มาตั้งแต่แรกคือเพื่อจัดการกับพลาสติกที่ไม่สามารถไปรีไซเคิลได้ เพราะฉะนั้นพลาสติกที่ตัว อี พี อาร์ ควรจะต้อง target ก็ควรจะต้องเป็นพลาสติกที่กำพร้า ไม่มีใครอยากได้ ไม่มีมูลค่า ถ้า อี พี อาร์ จะโฟกัสเฉพาะตัว PET อันนี้มันก็ไม่ใช่คำตอบละ เพราะว่าทุกวันนี้ PET คือเป็นพลาสติกที่มีมูลค่าสูง สามารถซื้อขายได้เป็นที่ต้องการ แต่ อี พี อาร์ จะต้องมีการพิจารณาองค์ประกอบทั้งหมดของพลาสติกทุกอย่างเข้าไปในตัวระบบ และส่งเสริมให้ผู้ผลิตมีการดำเนินการเพื่อเปลี่ยนการออกแบบบรรจุภัณฑ์ของตัวเอง Design for Recyclability คือทำ Eco Design ควบคู่ไปกันด้วย เพราะฉะนั้นตัว Eco Design ในเมื่อเขาทำดีแล้วโดยการออกแบบเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ของตัวเอง ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้สามารถ รีไซเคิลได้ เขาก็ไม่ควรจะต้องจ่ายค่า อี พี อาร์ ที่สูงมาก นอกจากนี้ต้องยอมรับว่าการที่ผู้ผลิตต้องแบกรับความรับผิดชอบในเรื่องภาระรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น การที่ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สามารถรีไซเคิลได้ การใช้เม็ด พี ซี อาร์ ต้องบอกว่า พี ซี อาร์ เป็นต้นทุนที่สูงขึ้นกว่าเดิมเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นภาครัฐควรจะต้องมีการให้มาตรการจูงใจทางภาษี ที่จะลดภาระรายจ่ายตรงนี้กับผู้ประกอบการด้วย อันนี้จะเป็นการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ยั่งยืนในประเทศไทยให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมโดยรวดเร็วค่ะโลกที่เราอยู่นะคะ เป็นบ้านของเราทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราจะรักษาบ้านของเราเอาไว้ หรือว่าจะทำลายบ้านของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เพียงลำพังนะคะ Unilever คนเดียวไม่สามารถที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นเราขอเรียกทุกคนนะคะ ให้มาร่วมมือกับ Unilever ในการทำให้โลกของเราเป็นสีเขียวอีกครั้งหนึ่ง
You change environment, environment changes your life.